สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Blox Fruits นะครับ หรือว่า Roblox Map Blox Fruits นั่นเองและตอนนี้ครับหลังจากซีรีส์หนึ่งถึงเจ็ดร้อยนะครับ เราก็ได้ถึงมาถึงโลกที่สองกันแล้วนะทุกคนเราก็จะไม่ทำซีรีส์หนึ่งเจ็ดร้อยถึงร้อยพันห้าร้อยนะเพราะว่ามันน่าเบื่อเกินทุกคนเราจะมาทำแบบเรียวๆทุกคนแบบเราจะมาแบบ เรียกว่าประจนภัยนะ และก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาสุ่มผลนะครับ เปิดประเดิมผลที่สองของโลกที่สองนะครับ ชื่อก็ดีอยู่นะผลอะไร ได้ผลซาปินทุกคน นั่นแหละ ผมก็ไม่ค่อยคาดหวังกับอะไรมากมายหรอก โอ้ ผลสปินมีแล้วด้วย โอ้โหทุกคนนี่ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อย่ากดกินนะกดกดกินผมเสียใจนะ เราไปดูผลขายดีกว่า ทุกคนมีคนไปเอาแล้วแล้วผมไม่เอาหรอก ผลที่จะต้องผลที่ขายทุกคนเราก็จะมีผลอะไรนะผมขอดูก่อน ผลอีกสองชั่วโมงก็จะเปลี่ยนผลแล้วนะผลพระขายทุกคน แต่ผมมีผลพระอยู่แล้วนะแล้วเกิดผมไม่มีผลพระผมก็จะมีเป็นเป็นโอกาสที่ดีเลยแหละไปเราไปฟาร์มเลเวลกันดีกว่า ภารกิจในคลิปนี้นะครับ เราก็จะต้องเลเวลเก้าร้อยนะทุกคนไปลุยกันเลย นะครับตอนนี้ครับโรงงานเกิดทุกคนไปเร็วไปเร็วไปเร็วอีกสามสิบวิทุกคนอีกสามสิบวิไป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  ทางไหนโรงงานไปทางไหนทุกคนไปทางไหนไปเร็วไปเร็วโรงงานเกิดทุกคน โรงงานเกิดทุกคนไปเลยไปเลยเราต้องรีบไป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 ทุกคนเราต้องรีบไปเราต้องรีบไปทุกคนตอนนี้นี่เราต้องรีบไป ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วทุกคนไปเร็ว คนตีกันแล้วคนตีกันแล้วทุกคนคนตีกันแล้ว ปึ๊บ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 มาผมตีด้วย ไปร่วมตีกับเขาด้วยนะ ผมตีด้วยผมตีด้วยผมตีด้วย ตีตีตีผมต้องรีบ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 ตี ว้ามีใครได้ผลอะไรไหม เพื่อนนายได้ผลอะไรไหมเพื่อนเอ้ยมาคุยกันก่อนได้ผลอะไรไหม เพื่อนได้อะไรไหมอ่ะเพื่อนอ้าวไม่มีใครคุยกับผลเลยทุกคนไปฟาร์มดีกว่าโหโรงงานเกิดตกใจคีบแตกรับ quest ทำภารกิจไรเดน เออแล้วมันคือภารกิจอะไรทุกคนนี่ใส่หาที่สังเกตด้วยเพื่อเราจะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นทุกคน ผมก็อาจไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเยอะนะเพราะว่ามันจะดูน่าเบื่อเกินไปเดี๋ยวผมก็จะขอ ตัดไปตอนที่ผมเลเวลประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเลยหรือว่าแปดร้อยนั่นแหละ เมื่อที่ผมหยุดตอนนี้ครับผมก็เลเวลแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเราจะไปทำ quest ของบาโทโรมิโอนะทุกคน ดูกันว่าบาโทโรมิโอให้เราทำอะไรนะครับ บาโทโรมิโอให้เราไปจัดการกับสวาน โจรสวานดอนสบูนอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนไป เป็นจำนวนห้าสิบตัวนะครับทุกคนอยู่ทางไหนทางนี้ ไปไปเลยแดดไปทุกคน ตอนแรกอะผมจะไปตีโรงงานนะแต่โรงงานมันยังไม่เกิดมันจะเกิดตอนสี่โมงครึ่งทุกคน ก็รอไปเรื่อยๆทุกคนไป จากการ ดอนสวานดานสวอนอะไรไม่รู้ มันคือสวาน pirate โจรของโดฟามิงโกหรือเปล่า ใช่ไหมชิมิชิมิ โอ้ย ขอชิวๆไว้ก่อนวันนี้ทุกคนเอาหมอนมานุ่นเลย นี่ทุกคนใกล้ครบแล้วอีกสามตัวทุกคนนี่ ผมคิดว่าผมก็น่าจะเลเวลเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งเพราะว่ามัน สามสิบห้านะทุกคน ดึงดึงนี่อัพเลยทุกคน เราก็จะอัพให้หมัดกับ อะไรนะเลือดกับหมัดห่างกันสองพันเอ้ยหนึ่งห้าร้อยห้าร้อย ต่อไปนะครับ เราก็จะกลับไปที่เราไปหาบาโทโรมิโอทุกคนทางไหน ทางนี้อ่ะ ทางไหนนี่ไงทางนี้ทุกคน ก็ต้องไปที่บาโทโรมิโอทุกคนเลย ไปนี่ไปหาบาโทโรมิโอก่อน นี่กลับมาที่คาเฟ่เหมือนเดิมทุกคนบาโทโรมิโอนายอยู่ไหนนี่ นี่นะครับทุกคนอ๋อขอปิดทางที่สังเกตก่อน โอ้ยบาโทโรมิโอเอ้ย นายมันเป็นยังไงวะเนี่ยนายมายังไง เป็นมายังไงอ่ะนายอะฮะ ไม่รู้สิไม่รู้สิ ไม่รู้อะไรเหรอแกแกต้องรู้ดิว่าแกทำอะไรอยู่ อัพทุกคนเราก็รับ quest กับบาโทโรมิโอกันเลยเมื่อกี้แคปภาพนะ อาจจะตัดไปหน่อยทุกคนอะไรอะให้ทำ quest อะไรอะ เราต้องไปจัดการสปริงสปริงก็คือเจรามี่ทุกคนไปกระตุก เราต้องไปจัดการกับเจรามี่ทุกคนอยู่ไหนอะ ผมยังไม่รู้ว่าเจรามี่อยู่ไหนทุกคน อ่าผมเดินโคตรช้าเลยทุกคนตอนเนี้ย เจรามี่น่าจะอยู่แถวๆนู้นทุกคนไปเดี๋ยวไปหาเจรามี่ก่อน ไปถึงแล้วโอ้ เจรามี่เกิดไหมทุกคนเจรามี่เกิดอ่ะเจรามี่เกิด เจรามี่โดนแน่ๆผมอะโหดเกินไปทุกคนติ๊กตักเลยนี่ แกไม่รอดแน่ เหมือน quest นี้จะต้องใช้เลเวลหนึ่งแปดร้อยห้าสิบขึ้นไปนะทุกคนในสามารถทำได้เป็น quest ที่สำคัญมากๆในโลกสองนะเราจะได้เปิดประตูไปสู้กับแอดมินแล้วก็นี่ได้ทุกคนนี่ เดี๋ยวนี้นะครับ เราต้องไปจัดการที่โคลอเซียมก็คือ โดฟามิงโก้ทุกคนแล้วผมต้องลงไปไงเนี่ยอ่ะถ้างั้นเรา กลับกินเอารถไม่เคยละผมผมไม่ถ่าย นี่ใช่ไหมใช่ทางไหม ใช้ด้วยทุกคนไป เราจะต้องไปที่ไม่ใช่เราต้องเอาผลหลักล้านไปแลกทุกคนแต่ผมไม่มีผลหลักล้าน ก็เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเนาะทุกคน ก็การที่ผมอะมาอยู่อย่างเงี้ย ผมคิดว่าผมมาไกลมากๆนะ อยู่บนโลกที่สองทุกคนแต่กราฟิกไม่ค่อยเทพเลย ผมขอปรับก่อน กราฟิก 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 นี่ผมเอาเต็มๆเลยทุกคนนี่ มันจะได้แบบกระตุกกระตุก มันกว้างๆหน่อยนะ เรามาเล่นเกม Blox Fruits อ่ะ ผมก็ชอบเล่นมากๆ แต่ผมไม่รู้ว่าผมน่ะ จะเอาผลหลักล้านที่ไหนไปแลกกับไอ้ลุงนี่ ลุง ผมอยากเอาผลหลักล้านมาให้ลุงนะ แต่ผมไม่มีตังค์อ่ะ ก็ขอจบไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะครับมันเป็นการผจญภัยครั้งแรกของผมนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน